สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ ตัวสแกนเนอร์นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสแกนเนอร์นะครับรุ่น เป็นยี่ห้อนะครับ Fujitsu นะครับรุ่น fi7140 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสแกน ที่มีความเร็วนะครับในการสแกนอยู่ที่ 40 แผ่นนะครับต่อนาทีนะครับตามสเปคนะครับ ถ้าหากว่าเป็นหน้านะครับ duplex ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะได้ 80 หน้าต่อนาทีนะครับ รองรับการสแกนนะครับด้วยรูปแบบ ADF นะครับสามารถใส่เอกสารนะครับในช่องเอกสารนะครับ ช่องนี้นะครับได้อยู่ที่ 80 แผ่นนะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ สูงสุดนะครับอยู่ที่ 600 dpi นะครับ รูปแบบการสแกนนะครับ เป็นสีนะครับอยู่ที่ 24 บิตนะครับเป็นแบบสีเทานะครับ 8 บิต แล้วก็เป็นแบบ ขาวดำนะครับอยู่ที่ 1 บิตนะครับ มาทดลองกันเลยนะครับว่ามีความเร็ว เป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยครับ ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการสแกนนะครับ ตัว สแกน Fujitsu นะครับ fi7140 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับสวัสดีครับ